กรมราชทัณฑ์ออกเอกสารชี้แจงกรณีการปล่อยตัวและลดวันต้องโทษนายเปรมชัยกรรณสูตรโดยระบุว่า กรมราชทัณฑ์ได้กำหนดให้มีการประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อการพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุก โดยมีผู้ต้องขังเข้ารับการพิจารณารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย อนุมัติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย ไม่อนุมัติ แปดสิบสาม ราย โดยกลุ่มที่อนุมัติปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ราย ซึ่งในกลุ่มนี้มีนักโทษเด็ดขาดเป็นที่สนใจของสังคมจำนวนหนึ่งราย นั่นก็คือนายเปรมชัยกรรณสูตร ซึ่งต้องโทษอยู่ในเรือนจำอำเภอทองผาภูมิ ในความผิดฐานพรบป่าสงวนแห่งชาติ พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่รับอนุญาต และความผิดต่อเจ้าพนักงาน ทั้งนี้มติที่ประชุมคณะอนุกรรมการได้เห็นชอบอนุมัติให้ปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุกเพื่อคุมความประพฤตินายเปรมชัยตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะพ้นโทษในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากนายเปรมชัยมีปัญหาด้านสุขภาพ ตรงบริเวณข้อเท้าที่เคยถูกหวานเนื้อที่ตายจากอาการเบาหวานลงขา เพราะป่วยเป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมได้ยาก และหากให้อุปกรณ์ดังกล่าวก็อาจจะมีการเสียดสีจนเกิดเป็นบาดแผลที่รุนแรงขึ้นอีก ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการบำบัดรักษาในกรณีฉุกเฉิน คณะอนุกรรมการจึงมีมติเห็นควรไม่ให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือกำไล EM ทั้งนี้เมื่อปล่อยตัวคุมประพฤติแล้วจะต้องมารายงานตัวและอยู่ภายใต้เงื่อนไขคุมความประพฤติจนกว่าจะครบกำหนดโทษจริงต่อไป นายเปรมชัยกรรณสูตรเป็นอดีตประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน พร้อมพวกรวม สี่ คน ถูกเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี นำกำลังเข้าจับกุมขณะเข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก ยึดของกลางประกอบด้วยซากเสือดำ ไก่ฟ้าหลังเทา เก้ง พร้อมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนเป็นจำนวนมาก เหตุเกิดระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา